กิจกรรมปฏิกิริยาระหว่างสารละลายกรดและเบส ตรวจสอบค่า pH ของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเจือจาง โดยการใช้แท่งแก้วจุ่มในสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเจือจาง แล้วแตะบนกระดาษ Universal Indicator เทียบค่า pH จากกระดาษเทียบสี และบันทึกผล ตรวจสอบค่า pH ของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เจือจาง โดยการใช้แท่งแก้วจุ่มในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เจือจาง แล้วแตะบนกระดาษ Universal Indicator เทียบค่า pH จากกระดาษเทียบสี และบันทึกผล หยดสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเจือจาง ลงในหลอดทดลองจำนวน 20 หยด หยดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จำนวน 5 หยด ลงในหลอดสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเจือจาง แล้วทำการเขย่าหลอด ตรวจสอบค่า pH ของสารละลายที่ได้ และบันทึกผล หยดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เจือจาง ลงไปอีกครั้งละ 5 หยด จนครบ 25 หยด ตรวจสอบ pH ทุกครั้งที่เติม และบันทึกผล สารละลายกรดไฮโดรคลอริกเป็นกรด สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบส เมื่อเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เจือจางลงไป จะทำให้ค่า pH ของสารละลายมีค่าเพิ่มขึ้น